วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีฉัตรมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเสด็จในการนี้ด้วย โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่เก้า ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ ทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายศีล พระสงฆ์ถวายพรพระ จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ องคมนตรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ ยี่สิบ รูป และทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ เจ้าคณะรอง และพระราชาคณะจนครบ ยี่สิบ รูป ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษา พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร เครื่องราชกภัณฑ์ทรงคม พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภช พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร เครื่องราชกภัณฑ์ครบสามรอบ พนักงานประโคมคล้องชัย สัง แตร บันเดาะ และดุริยางค์แล้ว พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพระครูพราหมณ์ เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรโหรหลวงผูกผ้าสีชมพู แล้วทรงพระสุราย เครื่องราชกกุธภัณฑ์ และพระราชลัญจกรพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาล ที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่เก้า ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ไหลราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า อันหนึ่งในเวลา สิบสองนาฬิกากองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัดทั้งนี้กองทัพบกโดยกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติณบริเวณท้องสนามหลวง กองทัพเรือโดยกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือกรุงเทพทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือ และกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติณลานอเนกประสงค์โรงเรียนแนวเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชโดยถือเป็นธรรมเนียมที่ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณซึ่งการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัดนับเป็นการถวายพระเกียรติสูงสุด